กราบสวัสดีมิตรรักชาวสวนทุกท่าน ผมน้องฟางบริษัทเทพวัฒนา พนักงานส่งเสริมการขายพื้นที่เขตเหนือล่างนะครับ ดูแลหลักๆเนี่ยก็จะเป็นมะม่วงส่งออกนะครับ หรือการผลิตมะม่วงให้ได้คุณภาพ เดี๋ยวผมเนี่ยกับทางบริษัทเทพวัฒนาเนี่ยจะมาแนะนำผลิตภัณฑ์สินค้าพัฒนาหรือทำให้มะม่วงเนี่ยได้คุณภาพมากที่สุดนะครับ เดี๋ยวไปเชิญชมกันได้เลยครับระยะในการฟื้นต้นของบริษัทเทพวัฒนาจะมีให้เลือก สอง ตัวในการใช้ทางดิน ตัวแรก Full House ฮิวมิกบวกกรดอะมิโนสาหร่าย สาม ขีดต่อ หนึ่ง ต้น ตัวที่ สอง ชาร์จฮิวมิกทางดินเป็นรูปแบบน้ำ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ลดโคนต้นส่วนฟื้นต้นทางใบนะครับ จะมี สอง ตัวหลักๆนะครับ ให้เราเลือกใช้นะครับ ตัวแรกนะครับแมมมอสฟองดูนะครับ สาหร่ายบวกกรดอะมิโนนะครับ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ฉีดไม่เกิน สิบ ไร่นะครับ ตัวที่สองนะครับแมมมอสชูก้าเอ็กเพรสนะครับ หรือตัวน้ำตาลทางด่วนนะครับ บวกกรดอะมิโนนะครับ ใช้ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร เช่นเดียวกันนะครับครับ ส่วนในการล้างต้นก็จะมีล้างแมลงนะครับ เป็นหลักๆนะครับ เราล้างอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้งนะครับ มดมอดหนอนต่างๆนะครับ ในในใน part ของเทพวัฒนาเนี่ยนะครับ เราจะแนะนำนะครับ อยู่ สอง ตัวหลักๆนะครับ ตัวแรกเลยนะครับ ก็คือตัวไทมิโทแซม หรือชื่อว่าเซนนานะครับ ใช้ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะครับ น้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ บวกด้วยสินค้าอีกตัวหนึ่งก็คือโอโซพีนนะครับ หรือสารฟิโฟนิล ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ก็จะกำจัดแมลงที่ผมพูดนะครับ ไปในขั้นต้นได้นะครับ ส่วนผลิตภัณฑ์กำจัดเชื้อราช่วงฟื้นต้นนะครับ ผมจะแนะนำนะครับ เจอราด อี ดับเบิลยู นะครับ ในการป้องกันและกำจัดแอนแทรคโนสในช่วงใบอ่อนนะครับ เนื่องจากในแปลงของเราเนี่ยผ่านสภาพการเก็บเกี่ยวลูกไปแล้วเนี่ยแอนแทรคโนสเนี่ยมันจะตกค้างนะครับอยู่ในแปลงของเรานะครับ จะแนะนำเจอราด อี ดับเบิลยู นะครับ ในการกำจัดแอนแทรคโนส หนึ่ง ลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ในส่วนสำคัญนะครับของการที่จะทำมะม่วงออกนอกฤดูได้นะครับ ก็ต้องจำเป็นที่จะใช้สารราดนะครับ ของเทพวัฒนาจะชื่อว่าปาโก้แพคโคบิโอโซ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ละลายน้ำดีไม่มีตะกอนวิธีการใช้ง่ายๆนะครับคำนวณนะครับ สิบ กรัมต่อทรงพุ่ม หนึ่ง เมตรนะครับ ในมะม่วงใหม่ แต่ถ้าในมะม่วงที่เคยราดอยู่แล้วนะครับ ให้คำนวณจากของเดิมที่เราเคยราดอยู่ในปีที่แล้วว่าช่อนะครับ มีการออกสมบูรณ์มากน้อยแค่ไหน ส่วนในการสะสมอาหารนะครับเร่งใบแก่ ของมะม่วงนะครับในเขตนี้นะครับ ที่ทางเทวนาจะแนะนำนะครับจะมีฮอร์โมนอยู่สองตัวนะครับกับอีกหนึ่งตัวคือปุ๋ยเกล็ดตัวกลางตัวท้ายสูงนะครับตัวแรกนะครับ แมมมอสแคลเซียมแมกนีเซียม นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นตัวแมกนีเซียมเข้มข้นเร่งใบแก่นะครับอัตราใช้หนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ ส่วนอีกหนึ่งตัวนะครับก็คือตัวแมมมอสชูการ์เอ็กเพรสนะครับน้ำตาลทางด่วนบวกกรดอะมิโนสูตรพิเศษนะครับหนึ่งลิตรต่อพันลิตรนะครับอีกหนึ่งตัวที่เป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ เฟอร์ติแพนสูตร สาม สิบห้า สามสิบห้า หนึ่งกิโลครึ่งถึงสองกิโลต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับในการสะสมอาหารเร่งใบแก่ครับ ในส่วนของยาแมลง ป้องกันและกำจัดเพลี้ยไฟนะครับในช่วงใบของเทวนามีหลายตัวหลากหลายให้สลับกันมีหลายกลุ่มนะครับผมจะแนะนำเป็นตัวตัวไปแล้วกันนะครับตัวแรกเลยนะครับ อาร์ตี้เจ็ดสิบหรืออิมิดา เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ในรูปแบบผง ยาเย็นนะครับหนึ่งกระปุกสองร้อยห้าสิบกรัมต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ตัวที่สอง โอโซพีนหรือฟิโฟนิล ห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้นะครับเป็นยาน้ำครีม ฉีดป้องกันและกำจัดเพลี้ยไฟ หนอนมดได้นะครับ หนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ตัวที่สาม เซนนา หรือตัวไทมิโทแซม ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ รูปแบบผงเป็นยาเย็นเหมือนกันนะครับสองร้อยห้าสิบกรัมนะครับต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับตัวที่สี่ เดอะเน็กนะครับหรืออีมาแมกติน ห้าเปอร์เซ็นต์ รูปแบบผงเหมือนกันยาเย็นฉีดใบฉีดดอกได้นะครับไว้ใช้สลับหรือป้องกันกำจัดเพลี้ยไฟนะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับอีมิดา หกสิบ เอฟ เอส ตัวนี้เป็นสูตรสติกเกอร์ฉีดแล้วเนี่ยสามารถเกาะติดที่ใบที่ช่อหรือที่ลูกอ่อนได้นะครับ ป้องกันและกำจัดได้ยาวนานนะครับเป็นยานะครับสกุลใหม่ละกันนะครับแต่เป็นยาตัวดั้งเดิมก็คือตัวอิมิดาคลอพิดนะครับอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่จะเป็นสูตรสติกเกอร์สูตรใหม่นะครับตัวนี้ก็สามารถนำไปทดลองใช้ได้นะครับ สองร้อยห้าสิบซีซีต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรนะครับ อย่าลืมนะครับ หลังจากสะสมอาหาร สามถึงห้า ครั้งไปแล้ว ทางเทวนาจะมีสินค้าสามตัว แนะนำในการดึงดอกหรือกระตุ้นการแตกตาดอก ตัวแรก แมมมอสฟองดูหรือสาหร่ายบวกกรดอะมิโนหนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ตัวที่สอง แมมมอสชูการ์เอ็กเพรส น้ำตาลทางด่วนบวกกรดอะมิโน หนึ่งลิตรต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตร ตัวที่สามตัวนี้สำคัญนะครับ อมฤต อะมิโนเข้มข้น หนึ่งซองต่อน้ำ หนึ่งพัน ลิตรกระตุ้นการแตกตาดอก ก็อย่าลืมนะครับ สิ่งที่ผมแนะนำไปนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในช่วงช่อนะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับทำมะม่วงได้ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ สวัสดีครับ